นครปฐมคุณผู้มชมเถื่อนจริงๆค่ะไปกันที่รานเบียเขาบอกว่าดีดกันคิดว่าดวลอะไรคะดวลปืนมั้งตอนแรกหลายคนคิดว่าดวลเบีย์ดวนค่ะ<า>แต่จริงๆดวลปืนจริงๆค <หา S 1> ่ะแล้วก็เป็นการรัวไปเกือบ50นัดประกาศาสัปดาห์ชื่อกลุ่มด้วยคุณผู้ชมดูคลิปค่ะพี่น้ำไปอ่อนพี่น้ำแม่มานี่แม่มานี่ก่อน คุณผู้ชมเนี่ยคนที่เขามานั่งดื่มเบียร์ตรงนี้ก็หนีตายกันเลยค่ะเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยดวลปืนกันแล้วก็รัวรัวรัว,รว,รวเกือบ50นัดเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมถ้าได้ยินจากในคลิปเมื่อกี้เขามีการตะโกนชื่อชื่อแก๊งด้วยบอกแบทด็อกแบทด็อกเป็นขาใหญ่เมืองสามพรานค่ะถล่มยิงกลางลานเบียร์เลยตอนนั้นเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคะเสียงดังสนั่นวันไหวเลยคาดว่าเป็นการมาเจอหน้ากันก็คือเป็นคู่อริกันนั่นแหละแล้วไม่ถูกคอกันนะคะไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาด11มมมมแลล้้วกกกกก็9เเืออออบบ50าาาหย่ั เลยนะคะมีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้ไป3รายด้วยการสาหัส1รายทางด้านของสืบสวนสพโพกแก้วได้รับแจ้งก็รีบไปตรวจสอบค่ะเบื้องต้นทราบชื่อคนเจ็บคือนายกิติพงศ์อายุ3 3ปีถูกยิงบริเวณหลังข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าเสียเลือดเยอะเลยแล้วก็อาการสาหัสต,ต้องรีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลส่วนอีก2รายบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปทราบมาว่าคนก่อเหตุเนี่ย มีสองคนด้วยกันคนแรกคือนายพัชศิร์อายุ40ปีนะคะเป็นชาวอ่าสามพรานจังหวัดนคปรปฐมแล้วก็ไปเจอของกลางเป็นอาวุธปืนสั้นด้วยค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการควบคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหา,อามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองอส่วนอีกคนนึงคือนายโสพลค่ะซึ่งก็เป็นชาวจังหวัดเดียวกันนคปรปฐมนะคะก็สามารถจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางซึ่งเป็นอาวุธทีนี้มีภาพจับกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นชัดเลยว่าทั้งสองฝ่ายมีการประทะกันแล้วรัวปืนสนัน่นเลย ฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเจ้าหน้าที่ตํารวจสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมาได้แล้วแต่ว่าตอนที่คุมตัวมันเนี่ยต้องแยกรถแยกคันกันด้วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน่าจะมาไม่ถึงโรงพักแล้วก็หลังจากที่ตํารวจสอบปากคานายพัสิทธ์เสร็จแล้วเนี่ยก็คุมตัวไปส่งสารเพื่อฝากขังระหว่างนั้นปรากฏแบบนี้คุณผู้ชมนายพัสิทธ์พยายามตะโกนบอกนะคะว่าตัวเองเนี่ยโดนรุมยิงก่อนนะแล้วก็บอกว่าปกติตัวเองเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครเลยไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยแต่ถูกโสพลยกพวกมาหาเรื่องรุมยิงก็เลยอยากจะขอความเปให้กัับตว โดยคนที่ร่วมยิงก่อนก็คือนายโสพลคืนกิดเหตุยังไม่ทันได้พูดอะไรก็มาตะโกนบอกแบด็อกแบด็อกมาแล้วไปจุดเลยไปดคลปไปจุดเลยไปุดเลยไปจุดนลไปดเลยไปลยไปเลไปดเลไปลยไปคุดเลยไปจุดเลยไปจุดเลยไปดเลย คุณผู้ชมบางคนแอบฝากถามมาบอกว่าเอ๊ะอายุคนก่อเหตุเนี่ยก็40-50ปีแล้วยังยมีแก๊งอยู่หรอแบดด็อกแบดด็อกแบดด็อกแปลว่าอะไรคะคุณผ่้ชะ หมาไม่ดีอะไรแบบนี้คะเขาก็ตั้งใจแปลตรงตัวเลยเออเอาเป็นว่าใจเย็นๆนะคะจะมีกลุ่มมีแก๊งอะไรก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเลยค่ะอส่วนนครปฐมอันนั้นก็นครปฐมใช่ไหมใช่ค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าคือเลิกกับเขาไปแล้วแต่ว่ายังหึงหวงอยู่ก็เลยไปรู้ว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เหรอที่มาคบกับแฟนเก่าเราก็เลยตามไปยิงถึงที่ร้านแห่งหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทําให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะใครอ่ะพวกใคร มันล้มมันล้มไอขึ้นรถไปเร็ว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 เร็ไปไไปเดี๋ยวมันล้มโดนโดนไหนไอ้ข้อไอ้ท้อไป่ไหนไอ้ท้อไไ้เอาเร็ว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 เอาเร็ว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 ใครอะใครมาใครยิงแล้วมีเรื่องอะไรเขาไปเร็ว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 เร็วเร็ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để đi bỏ đi những video đi đi คือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกใจเย็นๆนะคะเพราะว่าคนเจ็บนี่โดนยิงไปหลายแผลเหมือนกันเหตุเกิดที่ร้านชื่อร้านล่องลอยเป็นร้านจิ้มจุ่มนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนคปรปฐมค่ะคนเจ็บก็คือนายนพร,รัตน์หรือว่ามอายุ24ปีถูกยิง3จุดติวกันหายประราซ้าย1จุดสะบักหลังซ้าย1จุดแล้วก็หลังคอ1จุดนําส่งโรงพยาบาลทีนี้เรามีกล้องวงจรปิดในช่วงที่ก่อนที่จะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุด,ด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ คนเจ็บเนี่ยคือเอ็มเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านนะคะซอนไทยเพื่อนหลังจากนั้นเข้าไปในร้านหลังจากนั้นค่ะคนที่ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบมาชื่อว่าน,นิเคก<ฆ>มาพร้อมกับเพื่อนนี่มาละเคสหลังจากนั้นเหมือนลงไปแล้วตามหาสักพักไม่อยู่แล้วก็ย้อนกลับมาจากนั้นยิงปืนเข้าใส่นะคะพอยิงปืนเข้าใส่เสร็จปุ๊บขี่รถจกักรยานยนต์หลบหนีค่ะพอหนีไปเสร็จปุ๊บ ขับสวนกลับมานะคะแล้วจังหวะที่ขับสวนกลับมายังใช้ปืนข่มขู่เจ้าของร้านและคนในร้านด้วยนี่คือภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ย้อนไปว่ามีใครที่อยู่ในเหตุการณ์บ้างให้ปากคาหนึ่งในนั้นก็คือแฟนค่ะเป็นแฟนของผู้ที่ก่อเหตุและเป็นแฟนใหม่ของคนได้รับบาดเจ็บชื่อนางสาวภาวดีเธอบอกว่าเธอไม่ได้เห็นหรอกนะแต่เธอเห็นเหตุการณ์ก่อน,อนที่ในเคกจะไปยิงโดยมาหาเธอที่ร้านขาย ของชํำแล้วก็ถามหาแฟนใหม่ค่ะ เ็บใช่มคนเอ่แล้วก็คุยเล่าคตั้งนานแล้วว่าหนูไม่ได้ลใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันคนตัดคนเชก็คือเกิดอาการเดี๋ยวให้คือว่ากอดะคมาเน่ยมานี่ยมาส่งหนูลานื้อมาตอว่าจุปืนจิอหัวหนูใช่คือมันต้ส่ลานแล้วหนูก็วิ่งเข้าร้านหนูแล้วมันหนูแป๊บเดียวแหละไม่เกิน5นาที่ต้อวนก็าไยินเสียงคุ้มไยฝนี้ใช่กินนัดไม่หนูอันนี้หนูก็หนูฝั่งหนู้ว บอกว่าโทรไปเลยโทรตำรวจเลยแจ้งตำรวจไปเลยจับไปเลยก็คือว่าไม่เกี่ยวกันแล้วคือเจ้ขอตนั้นผู้ก่อเหตุทั้ง2คนตอนน e ี้หลบหนีอยู่นะคะเจ้าหน้าที่กําลังเร่งไล่ล่าเห็นบอกว่าขับรถตกหนีไปแถวบ่อปลาในเขตพื้นที่ตำบลสาควายเผือกค่ะตอนนี้ตารวจกำลังติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ